พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม ระลึกถึงนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซี บทอ่านจากหนังสือประกาศกบารุกบทที่ 4 ข้อ 5 ถึง 12 และข้อ 27 ถึง 29 ประชากรของข้าพเจ้าเอ๋ยจงทำใจดีๆไว้ ท่านทั้งหลายซึ่งทำให้ทุกคนยังคงระลึกถึงอิสราเอล พระเจ้าทรงขายท่านทั้งหลายให้แก่ชนต่างชาติ มิใช่เพื่อให้ท่านต้องพินาศ แต่พระองค์ทรงมอบท่านให้ศัตรู เพราะท่านทำให้พระองค์กริ้ว ท่านถวายบูชาแก่ปีศาจ ไม่ใช่ถวายแด่พระเจ้า ท่านจึงทำให้พระผู้สร้างทรงพิโรธ ท่านลืมพระเจ้านิรันดร ผู้ประทานอาหารแก่ท่าน ท่านทำให้กรุงเยรูซาเล็มที่เลี้ยงดูท่านต้องโศกเศร้า นครนี้จึงเห็นพระพิโรธจากพระเจ้าลงมาเหนือท่านและพูดว่า บรรดาเมืองรอบๆซิโยนเอ๋ยจงฟังเถิด พระเจ้าทรงส่งความทุกข์ยิ่งใหญ่ให้ข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้านิรันดร ทรงนำบุตรชายหญิงของข้าพเจ้าไปเป็นเชลย ข้าพเจ้าเคยเลี้ยงดูเขามาด้วยความยินดี แต่ต้องร้องไห้เป็นทุกข์เมื่อเขาต้องจากไป อย่าให้ผู้ใดยินดีเมื่อเห็นข้าพเจ้าต้องเป็นม่าย ถูกทุกคนทอดทิ้ง ข้าพเจ้าต้องอยู่โดดเดี่ยวเพราะบาปของบรรดาบุตร ที่หันหลังให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้า ลูกเอ๋ยจงทำใจให้ดี จงร้องหาพระเจ้าเถิด เพราะพระองค์ผู้ทรงทดลองท่าน จะทรงระลึกถึงท่าน ใจของท่านเคยออกห่างจากพระเจ้าฉันใด จงกลับมาแสวงหาพระองค์เป็น10 เท่าฉันนั้นเถิด เพราะพระองค์ผู้ทรงนำความชั่วร้ายมาเหนือท่าน จะประทานความรอดพ้น และความยินดีแก่ท่านตลอดไป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 10 ข้อ 17 ถึง เวลานั้น ศิษย์ทั้ง72คนกลับมาด้วยความชื่นชมยินดีทูลว่า พระเจ้าข้า แม้แต่ปีศาจก็ยังอ่อนน้อมต่อเราเดชะพระนามพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ จงฟังเถิด เราให้อำนาจแก่ท่านที่จะเหยียบงูและแมงป่อง มีอำนาจเหนือกำลังทุกอย่างของศัตรู ไม่มีอะไรจะทำร้ายท่านได้ อย่าชื่นชมยินดีที่ปีศาจอ่อนน้อมต่อท่าน แต่จงชื่นชมยินดีมากกว่าที่ชื่อของท่านจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว ในเวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงปลาบปลื้มพระทัยเดชะพระจิตเจ้าตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้ปรีชาและรอบรู้ แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย ถูกแล้วพระบิดาเจ้าข้าพระองค์พอพระทัยเช่นนั้น พระบิดาทรงมอบทุกสิ่งแก่ข้าพเจ้า ไม่มีใครรู้ว่าพระบุตรทรงเป็นใครนอกจากพระบิดา และไม่มีใครรู้ว่าพระบิดาทรงเป็นใครนอกจากพระบุตรและผู้ที่พระบุตรทรงเปิดเผยให้รู้ แล้วพระองค์ทรงหันพระพักตร์ไปยังบรรดาศิษย์ตรัสกับเขาโดยเฉพาะว่า ในตาของท่านเป็นสุขที่มองเห็นสิ่งต่างๆที่ท่านเห็น เราบอกท่านทั้งหลายว่า ประกาศกและกษัตริย์จำนวนมากปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็นแต่ก็ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะฟังสิ่งที่ท่านได้ฟังแต่ก็ไม่ได้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระวรสารวันนี้เล่าว่าศิษย์ทั้ง70หรือ72องค์ กลับจากการประกอบพันธกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าให้ไปกระทำด้วยความยินดี พวกเขาก็กลับมาเล่าให้พระองค์ฟังถึงความสำเร็จที่พวกเขาได้ประสบ ว่าแม้แต่ปีศาจก็ยังอ่อนน้อมต่อเราเดชะพระนามของพระองค์ พระเยซูเจ้าก็ทรงร่วมยินดีกับพวกเขาด้วย ตรัสว่าเราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ ในฐานะศิษย์ของพระเยซูเจ้าเราก็ได้รับอำนาจเดินเหนืองูและแมงป่อง เรามีอำนาจเหนือศัตรู ไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้ นี่ก็เป็นคำสัญญาเดียวกันกับที่พระองค์ทรงสัญญาแก่บรรดาศิษย์ ในมาระโกบทที่ 16 ข้อ 18 กล่าวคือเขาจะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย พระเยซูเจ้าทรงเตือนเราว่าพันธกิจที่ทรงมอบให้เราทำนั้น เป็นพันธกิจที่หนักหน่วงและยากลำบาก แต่อาศัยพระจิตและพระหัสถานของพระองค์ เราก็สามารถเอาชนะพลังอำนาจของปีศาจได้ ดังพระวาจาที่ว่า อย่าชื่นชมยินดีที่ปีศาจอ่อนน้อมต่อท่าน แต่จงชื่นชมยินดีมากกว่า ที่ชื่อของท่านจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว ศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็มีเหตุผลที่จะภาคภูมิใจและมีความสุขกับความสำเร็จ อันเกิดจากการประกาศข่าวดีของตน แต่เหตุผลสำคัญของความยินดีควรเป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับชีวิตหน้า เราต้องมีความยินดีเพราะเราได้รอดพ้น เพราะเรามีความหวัง ดังพระวาจาที่ว่า ดีมากผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด เป็นความยินดีของผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์ เขาได้ทำสิ่งที่เขาต้องทำ สิ่งสำคัญสำหรับบรรดาศิษย์ก็คือ ชื่อของท่านจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว ในสำนวนภาษาฮีบรูสมัยนั้นมีความหมายว่า ศิษย์70หรือ72คนได้รับการยอมรับจากพระเจ้าว่าเป็นพลเมืองสวรรค์ นี่เป็นบ้านแท้ของพวกเขา อาณาจักรที่พระเยซูเจ้าทรงขอพวกเขาให้เชิญคนอื่นๆที่พระองค์ทรงส่งเขาไปได้เข้าไปด้วย ในขณะที่กำลังสนทนากับบรรดาศิษย์อยู่นั้น พระเยซูเจ้าทรงหันพระพักตร์ไปยังพระบิดาเจ้าสวรรค์และสนทนากับพระองค์ ตรงนี้เราเห็นการภาวนาที่ลึกซึ้งระหว่างพระเยซูเจ้ากับพระบิดาของพระองค์ ทรงขอบพระคุณพระบิดาเจ้าสวรรค์ เพราะพระทัยเมตตากรุณาของพระองค์ที่ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้ปรีชาและรอบรู้ แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย พระเยซูเจ้าทรงมองว่าบรรดาศิษย์ที่พระองค์ทรงส่งออกไปประกอบพันธกิจการประกาศข่าวดีเป็นผู้ต่ำต้อย หรือเด็กในความหมายแห่งพระวรสาร พวกเขานอกจากมีประสบการณ์ในงานธรรมทูตเป็นครั้งแรกแล้ว อาจจะยังไม่ได้รับการศึกษาในเรื่องที่เกี่ยวกับพระเจ้า เท่ากับบรรดารับใบ ธรรมจารย์และผู้นำชาวยิวในสมัยนั้น ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าการอบรมทางด้านเทววิทยาเป็นเรื่องไม่สำคัญ แต่การพบปะกับพระเจ้าเป็นของประทานที่พระเจ้าทรงประทานให้เปล่าเสมอ และความเชื่อในพระองค์เป็นพื้นฐานของพันธกิจทุกประการ พระเยซูเจ้าทรงกล่าวออกมาด้วยเสียงอันดัง ให้ผู้ที่อยู่โดยรอบได้ยินเกี่ยวกับสัมพันธภาพระหว่างพระองค์กับพระบิดาเจ้าสวรรค์ ตัวบทตอนนี้คล้ายกับตัวบทในมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 25-30 และตัวบทในยอห์นอีกหลายตอน พระองค์ทรงเปิดเผยให้ทราบถึงความรู้ระหว่างพระบิดากับพระบุตร และการเปิดเผยและการแบ่งปันระหว่างพระองค์ทั้งสอง สิ่งนี้เป็นบ่อกเกิดของความยินดีและความสนิทสัมพันธ์ อีกทั้งยังเป็นบ่อกเกิดของผลสัมฤทธิ์ของพันธกิจอีกด้วย ความสัมพันธ์ที่พระองค์ทรงมีกับพระบิดาเจ้าสวรรค์นี่แหละ ที่ทำให้พระองค์มีอำนาจเชื้อเชิญผู้อื่นเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และเข้าไปมีความสนิทสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์ ในความสนิทชิดเชื้อนี้เอง เราสามารถรู้จักองค์พระบุตรในฐานะที่ทรงเป็นที่รู้จัก และรักโดยพระบิดา และรู้จักองค์พระบิดาที่ทรงเป็นที่รู้จักและรักโดยองค์พระบุตร ศิษย์ทั้ง70คนเมื่อได้รับมอบพันธกิจไปบรรเทาความทุกข์และการถูกครอบงานในพระนามของพระเยซูเจ้า ก็พบความหมายของพันธกิจของพวกเขา ในพระบิดาเจ้าสวรรค์และพระบุตร และในความสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันในความรัก เมื่อเราได้ยินข่าวสารจากพระวรสารในวันนี้ เรายังได้รับการเชื้อเชิญต่อไป ให้เข้าสู่สัมพันธภาพเดียวกันนี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันเป็นเพียงพื้นฐานของการพบปะกับพระบิดาเจ้า ตามที่พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยให้เราทราบ ว่าเรามีของประทานของความรักของพระเจ้า ที่เราสามารถมอบให้ ในพันธกิจแก่ผู้อื่น พระวาจาของพระเจ้าวันนี้เรียกเรา ไม่เพียงแต่ให้พิจารณาแง่มุมที่แตกต่างของพันธกิจ แต่ให้ค้นพบอย่างมีบทบาท ที่ความเป็นจริงเหล่านี้เปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าให้เราได้ทราบ เมื่อเรายอมรับด้วยความเชื่อถึงหนทางที่พระเจ้าเสด็จมา และทำงานในเรา เราสามารถยอมให้พระจิตของพระองค์กระทำพันธกิจของพระองค์แก่ผู้อื่นผ่านทางเรา ความสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างลึกซึ้งของศิษย์ธรรมทูตกับพระเยซูเจ้าในความรักของพระองค์ ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเจ้าให้ความยินดี ความปรารถนาแรงกล้า และความร้อนรนแก่งานธรรมทูต แทนที่ศิษย์ธรรมทูตจะยินดีกับความสำเร็จของตน เขายินดีกับความรักในความสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระอาจารย์และพระเจ้า รวมทั้งยินดีในกระแสเรียกในการเป็นบุตรและธิดาของพระเจ้า ซึ่งมีชื่อจารึกไว้บนสวรรค์ ความยินดีแห่งพระวรสาร ซึ่งทำให้ชุมชนศิษย์ มีชีวิตชีวาขึ้น ก็คือความยินดีในการเป็นธรรมทูต ศิษย์72 คนรู้สึกได้เมื่อพวกเขากลับจากการกระทำพันธกิจที่ได้รับมอบหมายให้กระทำ พระเยซูเจ้าเองทรงรู้สึกเช่นนี้ เมื่อพระองค์ทรงชื่นชมยินดีในองค์พระจิตเจ้า และสรรเสริญพระบิดาเจ้าที่ได้ทรงเปิดเผยพระองค์แก่คนยากจนและผู้ต่ำต้อย ชนกลุ่มแรกที่กลับใจรู้สึกเช่นนี้ หลังจากที่ได้ยินคำเทศนาของบรรดาพระสาวกในภาษาของแต่ละคน ในวันที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมา ความยินดีนี้คือเครื่องหมายบ่งบอกว่าพระวรสารได้ถูกประกาศ และกำลังบังเกิดผล กระนั้นก็ดีพลังผลักดันให้ออกไปและให้ออกจากตนเองให้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ดีของเรายังคงปรากฏอยู่เสมอ พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราไปที่อื่นกันเถิด ไปตามตำบลใกล้เคียงเพื่อจะได้เทศสอนที่นั่นด้วย เพราะเรามาด้วยจุดประสงค์นี้ เมื่อเมล็ดได้ถูกหว่านในสถานที่หนึ่ง พระเยซูเจ้าไม่ได้อยู่ต่อเพื่ออธิบายสิ่งต่างๆ หรือทรงกระทำเครื่องหมายเพิ่มขึ้น องค์พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ต่อไปยังเมืองอื่น ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน